สวัสดีครับ อยู่กับ KICKTENDER เมื่อ4 ทุ่มของเมื่อคืนนี้ครับแมนซิตี้ก็ได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหมาป่าครับ วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ ซึ่งสุดท้ายครับเราก็เอาชนะไปได้ 2-0 โดยการทำประตูในครึ่งแรกทั้งหมด ประตูแรกนี่มาจากโอมันมามูดประตูที่ 2 มาจากอองตวนเซเมนโย 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้สำหรับฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในระบบ 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูเป็นเจโรจิ ดอนนารุมาเซนเตอร์คู่ คุสนอฟยืนคู่เกฮีแบ็กซ้ายโอไลลี่แบ็กขวานูเนส กลางรับเป็นโรดี้ ตัวรุก 2 ตัวเบรโนซิวาจับคู่กับไรเดอร์ ปีกซ้ายเชกี ปีกขวาเซเมนโย และหน้าเป้าโอมานมามูด แมตช์นี้ เป๊ป drop ฮาแลนด์แล้วก็โฟเดนพร้อมกันนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับ มาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูเป็นโจเซซา เซนเตอร์ 3 ตัวเป็นเกซี่บูเอโนแล้วก็มอสเกล่าซึ่งวันนี้มอสเกล่านี่ถือว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีมอสเกล่าเนี่ยเราน่าจะยิงได้เยอะกว่านี้ ส่วนตรงกลาง 3 ตัวเป็น มาเน่อังเดแล้วก็โกเมส ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นบูเอโน ริมเส้นฝั่งขวาเป็นจาซูอา กองหน้า 2 ตัวเป็นวังฮีชานแล้วก็อาเรียส สำหรับฝั่งของซิตี้ในเกมนี้ครับ ริโก้ลูวิสก็โดน drop เพราะว่ามาเทโอนูเนสสามารถลงสนามได้ แล้วก็มาเทโอนูเนสเนี่ย วันนี้ผมให้เป็น MVP เลยนะครับ Man of the Match ไปเลย เพราะว่าทั้งเกม ไม่พลาดเลยนะครับสำหรับนูเนส มันเห็นผลเลยนะครับสำหรับการ drop ลูวิสแล้วก็เอามาเทโอนูเนสลงคือมันหนังคนละม้วนเลยนะครับ โอเคแล้วว่าบางคนอาจจะบอกว่าวูฟแฮมตันเนี่ยอยู่ในอันดับ สุดท้ายก็คืออันดับที่ 20 เป็นบ๊วยของพรีเมียร์ลีก แต่ก็ต้องบอกว่า 5 นัดหลังสุดของวูฟเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับ ฟอร์มของวูฟก่อนที่จะเจอเราเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยสำหรับทีมที่อยู่ในอันดับที่ 20 แต่แมตช์นี้ครับเราสามารถเอาชนะไปได้โดยเราเก็บ clean sheet ถือว่าสุดยอด แล้วก็ต้องขอชมวันนี้แดนกลางเราประสิทธิภาพเราสุดๆเลยนะครับ แดนกลางแน่นเปี้ย แล้วก็เป๊ปเนี่ย เล่นบอลที่เร็วขึ้นนะเกมนี้เห็นได้ชัดเจน เล่นจังหวะเร็ว แต่ก็ยังว่าครับ เหมือนเกมนี้เหมือนเป๊ปเหมือนลองแผนอะไรสักอย่างนะครับ ทำจังหวะกันดีมากนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแบบว่าขาดขาดเกินๆหน่อยๆ อารมณ์เหมือนถ้าใครเคย เริ่มหัดเล่นกีตาร์นะ ช่วงแรกๆนี่มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนคอร์ดนะ อารมณ์นั้นเลยครับ มันจะไม่ได้ smooth เปลี่ยนไปเลย มันจะค่อยๆ แตะทีละนิ้วทีละนิ้ว อารมณ์นั้นเลยครับ มันจะ ไม่ smooth แล้วก็ตะกุกตะกักนิดหน่อย แต่ก็มันก็ออกมาดีนะครับ วันนี้ที่เป๊ปเล่นเป็นการเล่น จังหวะเร็ว อาจจะมี ครองบอลบ้างในช่วงท้ายเกม แต่เห็นได้ชัดว่านักเตะส่วนมากเป็นปีกนะ ถ้าได้บอลแล้วถ้ามันไม่จำเป็นต้องส่งคืนหลังจริงๆนี่จะมุ่งไปข้างหน้าเลยนะครับ มุ่งไปอย่างเดียว เห็นได้ชัดว่า รยันเชกี ทาง เซเมนโยเนี่ยมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเพื่อที่จะ เลี้ยงบอลให้เข้าปากหน้าประตูมากที่สุด แล้วก็จบสกอร์ นี่เป็นสิ่งที่อยากเห็นครับ แต่เออร์ลิงฮาแลนด์นี่ก็ยังทำประตูไม่ได้นะครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็ประเด็นสำคัญของเกมนี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ VAR ทำผิดเราอีกแล้ว มันเป็นจังหวะแฮนด์บอลครับ เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาคุยทีหลังนะครับ อ่ะปัจจุบันนะครับ เราหลังจากที่ เราชนะทางวูฟแฮมตันเนี่ย เราจะ มีอยู่ทั้งหมด เราแข่งไป 23 นัด GD เนี่ย 26 แล้วก็คะแนนเรามี 46 ตอนนี้อาร์เซนอลแข่งไป 22 ก็คือแข่งน้อยกว่าเรา 1 นัด มีอยู่ 50 คะแนนนะครับ GD 26 เหมือนกันกับเรา ตอนนี้ เราแข่งมากกว่าอาร์เซนอล1นัด เรามีน้อยกว่าอาร์เซนอล4แต้ม ซึ่งวันนี้ครับ วันนี้ อาร์เซนอลเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยู ซึ่งแมนยูที่นัดที่เจอกับเราเนี่ยถือว่าฟอร์มก็สุดๆครับ สามารถล้มได้ทุกทีมเหมือนกัน แต่ว่าอย่างว่าครับอาร์เซนอลณตอนนี้ก็ ไม่มีใครหยุดอยู่แล้วครับ ก็ต้องหวังพึ่งปาฏิหาริย์สักหน่อย แต่แมนยูสำหรับการเสมออาร์เซนอลในบ้าน ถ้าเล่นได้แบบที่เล่นกับเรานะ ผมว่าไม่ใช่เรื่องยาก ขอฝันสักนิดนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าแมนยูเสมอ เราจะตามอาร์เซนอลนี่ แค่ 5 แต้ม ซึ่ง 5 แต้มกับแมตช์ที่เหลืออีก 10 กว่าแมตช์นี่ ผมว่ามันไม่เยอะนะครับ ต่อมาเรามาดูที่จังหวะ VAR จังหวะนี้ครับตอนเราดูอยู่ เราก็ดูเป็นมุมที่เป็นมุมสูงค่อนข้างที่จะเฉียง เราก็อาจจะไม่ค่อยเห็นจังหวะนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอ มามูด เลี้ยงหลบมาแล้วก็ยิงไปชนเสา เราก็เห็นเจ้าตัวประท้วง เราก็งงครับว่า มามูดเนี่ยประท้วงอะไร แล้วก็พอไปดูภาพช้าเท่านั้นแหละครับ รู้เลยครับ โอ้โหแฮนด์บอล ความคิดแรกของผมนะครับ เห็นบอลชนแขนแล้วก็ ทางนักเตะวูฟเนี่ยยืนกลางแขนโดยที่แขนไม่แนบลำตัวนี่ผมคิดไปแล้วครับ 90% 100% แล้วว่า เราได้จุดโทษแน่ๆ ผมคิดไปถึงขั้นที่ว่า จะให้ทางมามูดยิงเพื่อจะให้เป็นประตูที่ 2 หรือจะให้เซเมนโยยิงเพื่อเรียกความมั่นใจในอีกประตู แต่สุดท้ายครับทางกรรมการก็ ไม่ให้ครับ แต่ก่อนที่จะไม่ให้นี่คือดู VAR นานมากครับ ดูราวๆ5นาทีได้ครับ สุดท้ายครับทางผู้บรรยายเป็นภาคไทยเขาก็บอกว่าการกางแขนของนักเตะวูฟแฮมตันเนี่ยอยู่ในท่วงท่าที่ปกติไม่ได้ผิดปกติ ผมก็ไม่รู้กฎทั้งหมดนะครับของพรีเมียร์ลีกไม่รู้ว่ายังไงสำหรับใครรู้ว่า จังหวะนี้ที่ไม่ได้นี่เพราะอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ ก็คือไม่อยากฟันธงอะไรหรอกครับเพราะว่าเราไม่รู้ไงถ้าผมรู้กฎทั้งหมดเนี่ยผมจะบอกได้ว่าจังหวะนี้มันได้จริงหรือไม่ได้หรือยังไง แต่นี่พอเราไม่รู้ครับก็ ไม่อยากไปกล่าวหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนต่อมาครับเป็นทางเป๊ปนะครับก็ได้บอกว่า ทางกรรมการเนี่ยหรือทางผู้ตัดสินต่างๆเนี่ย ก็ช่วยออกมาอธิบายให้เขาฟังทีนะครับว่าทำไมลูกนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าท่วงท่า มันก็ผิดปกตินะครับเป๊ปบอกอย่างนี้ แล้วก็บอกต่อว่า รีบมาอธิบายนะครับก่อนวันพุธเพราะว่าวันพุธ เรามีเกมที่จะไปเตะแชมเปี้ยนลีกเรายุ่งมาก ต่อมาเป๊ปก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อ เราไม่สามารถทำในสิ่งที่เราต้องการในฤดูกาลนี้และอนาคตของสโมสรแห่งนี้ได้หากปราศจากเออร์ลิง ฮาแลนด์ และฟิล โฟเดนในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขา พวกเขาลงสนามมาเยอะมากเยอะมากๆ อองตวนเซเมนโยมาพร้อมกับพลังที่น่าเหลือเชื่อ และคุณก็รู้จักตัวเขาดี กองหน้าเป็นเรื่องของสถิติตั้งแต่เขามาถึงอองตวนก็เล่นได้อย่างน่าทึ่ง เขาทำประตูได้ดีดูเหมือนง่าย แต่การควบคุมบอลได้สมบูรณ์แบบ ส่งบอลเข้าตาข่ายอย่างน่าเหลือเชื่อ เขาสร้างโอกาสอีกครั้งด้วยการส่งบอลที่ยอดเยี่ยมจากมาร์เกฮีเขามีโอกาสอีกครั้ง และบอลไปชนคาน ก็คือลูกที่ตัดเข้ามายิงทุกคนก็ต้องร้องว่าโอ้คือลูกนี้มันแรงมากจริงครับเราดูในทีวีนี่มันแทบจะบอลหายเลยครับลูกนี้เปี้ยงแล้วก็ชนคานสนั่นครับก็คือ บอลอ่ะมันไปชนตรง สามเหลี่ยมนะครับ คานสามเหลี่ยม ในเรื่องของบุคลิกแนวหน้า มันเป็นเรื่องของจำนวน และเราต้องการฟอร์มที่ดีที่สุดของฮาแลนด์และโฟเดนเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้ครับเป๊ปถึง drop 2คนไว้ ต่อมาเป็นคนสำคัญมากๆของแมตช์นี้ก็คือทางมาร์เกฮีเป๊ปก็ได้กล่าวกับมาร์เกฮีว่า ไม่จำเป็นต้องบอกคุณหรอกว่าเขาเป็นใครเขาเป็นกัปตันทีมคริสตัลพาเลซ และเขาเล่นในทีมชาติอังกฤษเขารู้ทุกอย่าง คุณจะรู้สึกได้ตั้งแต่วันแรก ผมจำได้ว่า รูเบน ดิอาสเนี่ยมีสมาธิอย่างแน่วแน่ในทุกการกระทำไม่ว่าจะเป็นการชนะหรือการดวลชนะก็ตาม เขามีความนิ่งอย่างน่าเหลือเชื่อ เมื่อเขามีบอล ทั้งที่เขาไม่ได้ฝึกซ้อมอะไรเลยแต่ผมคิดว่าเมื่อเราเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นในแดนกลาง และการเคลื่อนไหวตรงกลางดีขึ้นกว่านี้ เขาไม่ได้มาแค่6เดือนเขามาเพื่อหลายปีแล้ว นี่เป็นโอกาสที่ดีและราคาที่เหมาะสม การย้ายทีมครั้งนี้ราคาดีมาก เขามีอายุเหมาะสม มันเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนซิตี้ในอีกหลายปีข้างหน้า เขาเป็นคนที่พึ่งพาได้ คุณจะเห็นเอง เชื่อผมเถอะ หลังจากฝึกซ้อมแค่2ครั้ง วิธีการเคลื่อนไหว วิธีการพูด วิธีที่เขาเห็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นรอบตัว การอ่านสถานการณ์ใช่เลย เขาเก่งมาก ก็เป็นการประเดิมสนามอย่างยอดเยี่ยมของมาร์เกฮี ซึ่งเก็บคลีนชีทแล้วก็เจ้าตัวนี่ก็ได้บล็อก ลูกหลายหลายลูกครับ โดยเฉพาะจังหวะสุดท้ายนะครับ และท้ายเกมเลยในช่วงต่อเวลาพิเศษ ช่วยกันบล็อกนะครับ กับทาง นิโก้ โอไลลี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นทางโอไลลี่ช่วยกันบล็อกจังหวะนั้น โอ้โห ผมเฮเลย ซึ่งอยากจะเชียร์ว่าให้มาร์เกฮีเนี่ยเก็บคลีนชีทได้ในนัดแรกที่ลงเล่น แล้วก็ ในเกมเนี่ยก็ส่งบอลแม่นนะ ผืนบอลดีมากๆ เนียนกริบเนียนกริบเลย วางบอลยาวนี่ก็ใช้ได้ เพราะว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยเกมสวนเขาเมื่อก่อนครับ มีทาง เอลเช่อยู่ในทีมด้วย การสกัดบอลต่างๆนี่ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ โดยเฉพาะมีลูกนึงครับที่ มีทาง ปีกนะ น่าจะเป็นปีกของทางวูฟแฮมตันเลี้ยงบอลมาประมาณ ริมเส้นฝั่งซ้ายของเรา แล้วเจ้าตัวเข้าไปสกัด ตุ้มเลยนะครับ แล้วก็แม่นมาก จังหวะนั้นผมก็เสียวอยู่นะครับ โอ้โห เสียบขนาดนี้ คือถ้ามันพลาดมานี่มันโดนเหลืองโดนแดงได้เลยนะครับ คือจังหวะการเสียบนี่ยิ่งเข้าใกล้หน้าปากประตูเรามากเท่าไหร่นี่มันยิ่งเสี่ยงเป็นใบแดงนะครับ โดยเฉพาะลูกที่ฝั่งตรงข้ามหลุดมาแบบนี้ ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับแมตช์แรกของเกฮี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นการโหม่งครับ การโหม่งไม่รู้หรอกครับว่าดีไม่ดีแต่ เป็นจังหวะแรกที่เราได้เตะมุมนะ ก็เตะมุมเข้ามาแล้วเจ้าตัวก็มีโอกาสขึ้นโหม่งเหน่งๆนะครับ แบบมันดูง่ายๆเลยนะครับการโหม่ง แต่ก็ไปตรงตัวของโจเซซา แล้วก็แมตช์ต่อไปครับ เราจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเจอกับกาลาตาสลาย หวังว่าเกฮีเนี่ยจะได้ลงเล่นนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ดี เราเอาชนะไว้ก่อนครับ เข้ารอบไม่เข้ารอบมันอีกเรื่องนึง นี่ก็เป็นทั้งหมดครับที่เอามาฝากกันในคลิปนี้ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ